พ่อครับ ผมเห็นเด็กนักเรียนตัวเล็กตาดำๆ อยากที่จะคิดทำอะไรเพื่อเด็กที่นี่ เด็กที่ผมรักและมีความผูกพัน ถึงเด็กเหล่านี้จะไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของผมโดยตรงก็ตาม ผมอยากจะให้เด็กที่นี่มีสุขภาพที่ดีครับ โดยเฉพาะสุขภาพในช่องปากนั่นไงครับพ่อ เพราะปากเป็นประตูที่สำคัญที่จะนำพาเอาอาหารที่ก่อให้เกิดประโยชน์นำเข้าสู่ร่างกาย และฟันเป็นด่านแรกที่จะช่วยในการย่อยอาหารครับ ฟันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งที่คนเราจะต้องให้ความเอาใจใส่ในการดูแลรักษาครับ นี่แหละครับพ่อที่ผมอยากจะทำให้เด็กที่นี่ทุกคนมีสุขภาพฟันที่ดี เพื่อสุขภาพกายที่แข็งแรงในวันข้างหน้านั่นแหละครับ ผมคนเดียวคงทำงานนี้ไม่สำเร็จครับพ่อ คงต้องพึ่งพาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายฝ่ายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเด็กนักเรียนเอง คุณครู รวมถึงผู้ปกครองทางบ้าน ต้องให้ความร่วมมือด้วยกันอย่างจริงจังครับ ถึงจะได้ผล และต้องได้ความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนด้วยครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้พ่อฟังนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นของการดำเนินการจัดกิจกรรมคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ซึ่งโรงเรียนวัดเนินยางจับคู่กับโรงเรียนวัดเสม็ดงาม เป็นคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพจังหวัดจันทบุรีครับ ส่วนการจัดกิจกรรมจะดำเนินการไปอย่างไร ผมขอเล่าให้พ่อฟังเดี๋ยวนี้ละครับ พ่อลองฟังดูนะครับพ่อ ณ สถานที่แห่งนี้คือจุดเริ่มต้น บรรดาลูกหลานชาวบ้านคุมบางล่าง หรือหมู่บ้านเนินยาง ในปัจจุบันได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่สำหรับลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ให้กับตนเองตลอดมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนวัดเนินยางได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนเพียง หกสิบหก คน ครูประจำการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูภูมิปัญญา หนึ่ง คน ครูจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนายคันชิตกิติธดาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และโรงเรียนวัดเสม็ดงามเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เช่นกัน มีนักเรียน แปดสิบสอง คน ครูประจำการ ห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนายวุฒิชัยคุ้มวงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีนี้โรงเรียนได้จัดทำโครงการต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา ภายใต้โครงการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี โครงการคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ โรงเรียนวัดเนินยางได้จับคู่กับโรงเรียนวัดเสม็ดงาม ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่งด้วยกัน ส่งโครงการกิจกรรมดังกล่าวเข้าประกวดในระดับจังหวัดรวมสามหมวดด้วยกัน ซึ่งโรงเรียนคู่หูทั้งสองโรงได้วางโครงการและจัดกิจกรรมร่วมกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู ผู้นำนักเรียน นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการจัดกิจกรรมทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกัน โดยการจัดกิจกรรมแต่ละหมวด โรงเรียนวัดเนินยางและโรงเรียนวัดเสม็ดงามได้ประชุมปรึกษาหารือวางโครงการร่วมกัน มีข้อผูกพันในการจัดกิจกรรมแบบมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการเผยแพร่กิจกรรม อันนำไปสู่กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการอย่างต่อเนื่อง และใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย การดำเนินการจัดกิจกรรม คู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพของโรงเรียนวัดเนินยาง และโรงเรียนวัดเสม็ดงาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกันดังต่อไปนี้ หมวดที่หนึ่ง กิจกรรมการเรียนรู้เรื่องทันตสุขภาพ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนคู่หูได้จัดทำแผนการสอนเป็นรายชั้นเรียนทุกชั้น เพื่อให้ครูและนักเรียนได้จัดกิจกรรมร่วมกัน โดยการบูรณาการวิชาพละศึกษาสุขศึกษา กับกลุ่มสาระวิชาต่างๆ เช่น กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระภาษาไทย กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ กลุ่มภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระศิลปะ เป็นต้น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยครูประจำชั้น ครูอนามัย ครูภูมิปัญญา เจ้าที่สาธารณสุข และผู้นำนักเรียนของโรงเรียนคู่หู ในการจัดกิจกรรมในการเยี่ยมเยียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยเนื้อหาของกิจกรรมมุ่งเน้นในการสร้างเจตคติ สร้างประสบการณ์โดยตรงให้กับนักเรียนโดยตรงทั้งสองโรงเรียน ได้มีความรู้ในเรื่องของทันตสุขภาพ การรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อฟัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพในช่องปาก การแปรงฟันอย่างถูกวิธี เพื่อฟันดี ฟันสวย ยิ้มสดใสสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง การจัดกิจกรรมนี้ โรงเรียนวัดเนินยางได้ผลิตสื่อมัลติมีเดีย ในรูปแบบ ดี วี ดี และ วี ซี ดี เป็นเรื่องราวสาระการเรียนรู้ สร้างความตระหนักในการดูแลรักษาสุขภาพในช่องปาก เรื่องของฟัน โดยใช้หุ่นมือเป็นสื่อนำ สร้างความรู้ ความเข้าใจ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้เรียนเป็นอย่างยิ่ง
ยูฮูคุณนากุ๊กกิ๊กอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะอยู่นี่ อ้าวเขี้ยวขู่นั่นเอง มาจ้ะ เข้าบ้านก่อนสิจ๊ะ
ฮะ สวัสดีครับ คุณนากุ๊กกิ๊ก ก็ผมกะว่า อะอะอะ อ้าว คุณนากุ๊กกิ๊กโธ่ทำไมอยู่ดีๆ ก็เป็นลมซะละแหมสงสัยจะไม่สบาย
นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดทำสื่อเอกสารแผ่นพับ หนังสืออ่านประกอบเพิ่มเติมบทเรียน หนังสือประกอบบทเรียน นักเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ความรู้โดยผู้นำนักเรียนในการเสนอข่าว การประกวดกิจกรรม เช่น การประกวดการแปรงฟัน การประกวดฟันสวย การประกวดวาดภาพ การระบายสีภาพ การประกวดคัดไทย การประกวดคำฝัน การประกวดเรียงความ การประกวดคำกลอน การเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งได้นำไปเผยแพร่ให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดเสม็ดงาม ได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไป หมวดที่สอง การควบคุมการบริโภคอาหารและขนมที่เป็นอันตรายต่อทันตสุขภาพ โรงเรียนคู่หูทั้งสองโรงได้จัดกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ได้รับประทานทุกคนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จัดอาหารหลักห้าหมู่ทุกสัปดาห์ นักเรียนได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายในวัยเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่ช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพของฟันให้แข็งแรง และสุขภาพร่างกายให้เจริญเติบโต นอกจากนี้ โรงเรียนคู่หูได้จัดกิจกรรมรณรงค์ให้นักเรียนเป็นเขตปลอดน้ำอัดลม ลูกอม ขนมกรุบกรอบที่เป็นอันตรายต่อฟัน โดยนักเรียนได้มีการปฏิญาณตนต่อหน้าพระพุทธรูป ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียนให้ความเคารพและบูชา นักเรียนทุกคนมีความตระหนักและมีความซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญา
ขอปฏิญาณตนว่า ข้าขอปฏิญาณตนว่า จะไม่ซื้อ ไม่กิน ขนมถุง ไม่ดื่มน้ำอัดลม ลูกอม ขนมใส่สี
ข้อหนึ่งเราจะไม่กินขนมกรุบกรอบ ข้อสองเราจะไม่ดื่มน้ำอัดลม ข้อสามเราจะไม่ทานขนมที่มีสีฉูดฉาด
หมวดที่ สาม การแปรงฟันหลังอาหารกลางวันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ทุกวัน นักเรียนคู่หูทั้งสองโรงได้มีการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวันในเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น โดยอาศัยเพลงประกอบการแปรงฟันทุกวัน นักเรียนแต่ละชั้นจะเดินเข้าแถวถือแก้วน้ำ แปรงสีฟัน และยาสีฟันมาแปรงฟันในที่ที่กำหนดให้พร้อมกัน โดยยาสีฟันที่ใช้ทุกคนใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ทุกคน นักเรียนทุกคนแปรงฟันตามขั้นตอนอย่างถูกวิธี เมื่อแปรงฟันเสร็จจะนำอุปกรณ์การแปรงฟันเก็บไว้อย่างเป็นที่อย่างมีระเบียบ และเมื่อได้ยินสัญญาณเข้าห้องเรียนในภาคบ่าย นักเรียนจะเข้าแถวหน้าชั้นเรียนเพื่อให้ผู้นำนักเรียนที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้ตรวจสุขภาพจากการแปรงฟันของนักเรียนว่าสะอาดหรือไม่อย่างไร โดยผู้นำจะลงบันทึกการตรวจทุกวัน และบางวันครูอนามัยหรือครูประจำชั้นจะเป็นผู้ตรวจเป็นครั้งคราวตามโอกาส
ไม่ลืมไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืมครับเรามาแปรงฟันกันนะ
นอกจากนี้ โรงเรียนวัดเนินยางได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ในหมู่บ้านและรอบตลาดคุ้มบาง ร่วมกับคณะครู นักเรียน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการแห่ขบวนรถโดยรถสามล้อเครื่อง โดยนักเรียนร่วมถือป้ายแผ่นป้ายรณรงค์ เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ สร้างจิตสำนึกและสร้างความตระหนักในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน ให้ชุมชนได้รับทราบ และร่วมมือในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดี การจัดแสดงนิทรรศการที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เป็นการแสดงผลงานและกิจกรรมของนักเรียน ที่ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และบรรลุเกินเป้าหมายที่กำหนด การจัดกิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพของโรงเรียนวัดเนินยาง ได้รับการยอมรับและการเผยแพร่กิจกรรมไปสู่สาธารณชนอย่างแพร่หลาย ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและโรงเรียนต่างๆ ทั้งในจังหวัดจันทบุรีและต่างจังหวัด ได้ขอมาเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมครั้งนี้อย่างต่อเนื่องด้วยดีตลอดมา กิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพของโรงเรียนวัดเนินยางไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมจนประสบความสำเร็จ โดยได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายฝ่าย ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดกิจกรรมจนประสบความสำเร็จ ทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงและเกียรติยศด้วยดีตลอดมา จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมทันตสุขภาพของโรงเรียนทั้งสองโรง ของโรงเรียนวัดเนินยางและโรงเรียนวัดเสม็ดงาม ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ การจัดกิจกรรมนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทั้งคณะครู ผู้นำนักเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลและรักษาสุขภาพอนามัยในช่องปาก เพราะปากเป็นประตูสู่สุขภาพของคนเรา คนเราทุกคนมีความพร้อมที่จะนำพากิจกรรมคู่หู โรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ ไปสู่ความสำเร็จสูงสุด เพื่อนักเรียนลูกหลานของพวกเราทุกคน เป็นคนดี คนเก่ง เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สามารถดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพลังของแผ่นดิน ช่วยเสริมสร้างภูมิปัญญา และพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปให้นานเท่านาน
มา มาพวกเรา มาพร้อมกันล้างอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันน่าต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจะไม่ล้างมือกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเถิดฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาวเตรียมยาสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเถิดฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว